นี่แล้วคราวนี้มาพูดถึง เรื่องสลิ่มไอช่องเจปาสลิดกูเนี่ยบางทีกูก็จะไปดูดคลิปการเมืองมาลงถูกปะ หรือบางทีกูก็พูดเอง มันก็แบบจะมีสลิ่มมาคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างแล้วกูเห็น TikTok อ่ะบางทีสลิ่มมันไลฟ์ใช่ปะ กูก็เข้าไปคอมเมนต์แต่แม่งบล็อกกูเลยเว้ย คือจริงๆอ่ะไอสิ่งที่กูพูดอ่ะ ที่ไอที่ว่ามันบล็อกกูนะ มันคงกลัวความจริงอ่ะเหมือนสิ่งที่กูพูดไปอ่ะ พิมพ์ไปอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่าอันนี้คือเรื่องจริงแต่พวกแม่งแค่รับความจริง ไม่ได้อย่างไอ้พวกเหี้ยพวกมึงสลิ่มดูอยู่นะกูอยากจะรู้นะ คือไอ้เหี้ยถ้ามึงเก่งมึงเปิดรับความเห็นคนนู้นคนเนี้ย แน่จริงมึงอย่าบล็อกไอ้เหี้ยเวลาเอาเรื่องจริงๆมาพูดนู่น แม่งบอกไอ้เหี้ยแม่งบอกกูเป็นสามกีบแล้วว่าแม่งบล็อกกูเลยแสดงว่าไอ้สิ่งที่กูพิมพ์ไปอ่ะ มันคือความจริงแล้วพวกมึงรับความจริงไม่ได้เพราะว่ามึงกลัวไงถูกป่ะ ถ้ามันไม่เป็นความจริงอ่ะแล้วว่ามึงจะบล็อกทำเหี้ยอะไรแต่บล็อกกูก็ไม่ได้รู้สึกซีเรียสหรอกเพราะช่องมึงมันช่องขยะไอ้เหี้ยไม่ได้มี ค่าเหี้ยอะไรสำหรับกูถูกป่ะบางทีมันมาคิดว่าบล็อกอุ้ยสำคัญตัวเองว่าช่องกูอย่างงี้ไอ้สามขีดเข้ามาบล็อกแม่งเลยอย่างเงี้ย มึงบล็อกก็บล็อกไปดิจริงป่ะ เออบล็อกกูก็ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วไอ้เหี้ยพอช่องพวกมึงมันเป็นช่องขยะไอ้สัตว์กูก็แค่เข้าไปปั่นประสาทพวกมึงถูกป่ะ เออ คือเหมือนกลัวความจริงอ่ะไอ้สิ่งที่พิมพ์ไปอ่ะกูเห็นแม่งไล่บล็อกทุกคนไอ้สลิ่มอ่ะแล้วไอ้ช่องสลิ่มเนี่ย มันจะคุยแต่แบบว่า พวกเดียวกับมันอ่ะถ้ามึงเข้าไปแล้วมึงบอกรักลุงตู่ลุงตู่ยาวนะโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งชื่นชมมึงเลยสัตว์
อืม
ในช่องอ่ะพูดแบบไลฟ์สดอ่ะแบบเอ้ย
ก็เหมือนกลายเป็นพวกมันเลยโดยปริยาย
ลุงเออลุงงั้นลุงงี้กูแม่งเจอกูปั่นหลายช่องแล้วเออบางทีก็หลอกด่าพวกแม่งยังโง่อยู่เลยไม่รู้ว่ากูหลอกด่า เออ ไอ้พวกเหี้ยสลิ่มสัตว์ แล้วมันจะอยู่เป็นก๊กเป็นกวนนะพวกเหี้ยเนี่ย ไปดูเถอะแต่ละคน